วิธีเปลี่ยน1ไอเดียเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ทำงานแทนเรา 20 ชั่วโมง สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงไอเดียในการสร้างรายได้ ใครที่เคยดูคลิปอื่นๆของผมมาแล้วในช่องก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง วิธีการก็คือเราจะสร้างสมุดระบายสี สร้างภาพระบายสีเพื่อขายในแพลตฟอร์มต่างๆของต่างประเทศ อย่างเช่นเว็บไซต์อย่าง Amazon ไอเดียที่จะพาทุกคนมาดูวันนี้ก็คือเป็นภาพดอกไม้ ซึ่งทำไมต้องเป็นดอกไม้ ในช่วงที่กำลังจะถึงจะเป็นช่วงเทศกาลวาเลนไทน์และถัดจากเทศกาลวาเลนไทน์ก็จะเป็นวันแม่ของชาวยุโรป ซึ่งช่วงนี้แหละครับลูกค้าจะเข้ามาซื้อสมุดที่เกี่ยวกับธีมดอกไม้ ดังนั้นในตอนนี้ถ้าเราทำสมุดที่เป็นรูปดอกไม้ ก็จะมีโอกาสสร้างรายได้ในตอนนี้ครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูสักหนึ่งเล่มแล้วกัน เป็นเล่มนี้แล้วกันนะครับ จะเห็นว่ามีเครื่องหมาย Best Seller แสดงว่าเป็นเล่มที่ขายดีมากๆ ภายในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปก เป็นพื้นสีดำธรรมดาเลย แล้วก็มีรูปดอกไม้ ปกหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งรูปภาพของเขามีลายเส้นที่สม่ำเสมอ ดูแล้วสบายตาระบายง่าย ตัวนี้เป็นคีย์สำคัญนะครับ ภาพต้องดูชัดเจนและดูระบายไม่ยากแบบนี้ ถ้าเราลองดูรายได้ของเขาเฉลี่ยเดือนละประมาณ 39,000 เหรียญ ถ้าเราตีเป็นตัวเลขกลมๆก็เดือนละประมาณ 1 ล้านบาท ราคาของเขาจะอยู่ที่ 12.99 เป็นราคาสำหรับสมุดปกอ่อน มีรูปภาพทั้งหมด 100 รูปภาพไม่ซ้ำกัน รู้สึกว่ามองแล้วสบายตา อยากที่จะซื้อมาระบายสีเลย เลื่อนลงมาด้านล่างเราจะเห็นรีวิวที่เป็นวิดีโอของชาวต่างชาติที่ซื้อไประบาย ถัดมาอีกก็จะเจอรีวิวของคนที่ซื้อแล้วก็รีวิวเอาไว้นะครับ มีทั้งรูปแล้วก็ข้อความ ถึงแม้ว่าสมุดนี้ลงขายตั้งแต่ปี 2020 ผ่านไปแล้ว 5 ปี ก็ยังมีลูกค้าที่ซื้อและรีวิวอยู่ จะเห็นว่าปีล่าสุดก็มีนะครับ แสดงว่าลงขายตั้งแต่ปี 20 ก็ขายจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นสมุดที่ขายได้ตลอดกาลครับ ถ้าใครทำสมุดมาขาย ทำภาพระบายสีมาขาย ขาดไม่ได้ก็คือรูปภาพที่เป็นดอกไม้ ทีนี้ในยุคนี้ก็จะมีคนบอกว่าวาดรูปไม่เป็นจะทำยังไง มันยากไหมในการทำสมุดทำภาพระบายสีขายไปต่างชาติ จริงๆไม่ยากครับ ถ้าเราศึกษาขั้นตอนมันดีๆ และรู้กระบวนการทุกอย่างเราทำเสร็จอัปโหลด มันก็ผ่านการอนุมัติได้ไม่ยากครับ และยุคนี้เป็นยุคทอง เพราะว่าการสร้างภาพระบายสีเราจะมีเครื่องมืออย่าง AI ซึ่งเราไม่ต้องวาดรูปภาพเอง เราจะทำพร้อมดีๆออกมา แล้วให้ AI สร้างรูปภาพที่ลายเส้นสวยๆให้กับเรา ดังนั้นไม่ต้องมีทักษะวาดรูป ไม่ต้องสต็อกสินค้าด้วยครับ เพราะว่ามีแพลตฟอร์มที่เราสามารถทำหน้าที่แค่ออกแบบ แล้วเอาไฟล์ไปฝากไว้บนแพลตฟอร์ม เมื่อมีลูกค้าซื้อแพลตฟอร์มเขาก็จะพิมพ์สมุดออกมา แล้วจัดส่งให้กับลูกค้าถึงบ้าน เราก็จะได้รับรายได้เป็นค่าผลงานของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะทำงานที่ไหนก็ได้ เราอยู่ที่ไทยก็สามารถทำได้ ไม่มีทักษะก็ทำได้ ไม่ต้องสต็อกสมุดเป็นร้อยเป็นพันเล่ม ไม่ต้องลงทุนในการผลิตล่วงหน้าด้วย เพราะว่าแพลตฟอร์มจะผลิตให้ เราไม่ต้องยุ่งกระบวนการในการจัดส่งใด ๆ เลยครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ดีมากที่เราจะสามารถสร้างรายได้ สร้างอาณาจักรสมุดระบายสีของเราได้ในวันนี้ครับ2แพลตฟอร์มที่ผมใช้ในการสร้างภาพระบายสี สร้างรายได้เป็นเงินดอลลาร์จะมี 2 แพลตฟอร์ม นั่นก็คือแพลตฟอร์มอย่าง Amazon เพราะว่าเป็น e-commerce ที่ติดอันดับ 1 ของโลก มี traffic ผู้ใช้งานมากกว่า 2,000 ล้านครั้งต่อเดือน ซึ่งมากกว่าแพลตฟอร์มในไทย อย่างที่เรารู้จักหลาย ๆ แพลตฟอร์ม มี traffic อยู่แค่ 2 ล้าน 3 ล้านครั้งต่อเดือนเท่านั้นเอง ซึ่งต่างกันหลายเท่ามาก ๆ เลย กลุ่มมันก็จะใหญ่กว่ามาก ๆ และที่สำคัญเราจะเข้าถึงลูกค้าชาวต่างชาติได้ การที่เราจะทำสินค้าอะไรก็ตามอยากขายให้กับชาวต่างชาติ เราต้องใช้แพลตฟอร์มที่ชาวต่างชาติใช้งานครับ เพราะว่ามันจะมี traffic การเข้าถึงก็อารมณ์เหมือนกับเราอยู่ไทยใช่ไหมเราก็ไม่ไปใช้แพลตฟอร์มที่ชาวต่างชาติใช้ เราก็จะนิยมใช้แพลตฟอร์มของไทย หรือแพลตฟอร์มที่เรารู้จักในประเทศเท่านั้นในการซื้อสินค้า แพลตฟอร์มอย่าง Amazon เขาจะมีบริการที่เรียกว่า Print on Demand เขาจะพิมพ์ก็ต่อเมื่อมีการสั่งซื้อ เราจะใช้บริการผ่าน Amazon KDP อัปโหลดไฟล์แค่ PDF ลงไป ก็คือไฟล์ที่เราออกแบบนั่นเอง มีเนื้อหาด้านในและก็หน้าปก จากนั้นถ้ามีลูกค้าซื้อเขาก็จะพิมพ์จากโรงงานจัดส่งให้กับลูกค้า เราจะรอรับรายได้เท่านั้น ดังนั้นเราจะทำแค่ผลงานลงไปเท่านั้นเอง อีกหนึ่งแพลตฟอร์มก็คือแพลตฟอร์มอย่าง Etsy มีลูกค้าชาวต่างชาติใช้แพลตฟอร์มนี้เยอะมากๆ ต่อเดือนอยู่ที่ 300 ล้านครั้ง ถ้าใครอยากดูปริมาณ traffic จริง ๆ มันจะมีคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมได้ขึ้นให้ดูพาไปดูนะครับจำนวน traffic ที่เช็ค ซึ่ง Etsy นี้เราจะขายเป็นรูปแบบดิจิตอลเราจะไม่ได้พิมพ์สมุดครับ เราจะขายเป็นไฟล์ PDF นี่แหละครับ ให้ลูกค้าทำการพิมพ์เองที่บ้าน จะมีกลุ่มลูกค้าที่ซื้อภาพระบายสีไปพิมพ์เองอยู่บนแพลตฟอร์มอย่าง Etsy เยอะเหมือนกันครับ ต่อเดือน traffic key ใหญ่ ๆ หลักๆ อย่างเช่น Coloring Book ก็มากกว่า 300,000 400,000 ครั้งต่อเดือน อันนี้แค่ keyword ใหญ่ ๆ นะ ไม่ได้ไปเจาะถึง keyword ย่อยๆ ที่มันแตกต่างกันออกไปอยู่ที่ว่าลูกค้าค้นหาอะไรบ้าง แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องลึกๆ ผมจะไม่พูดเยอะในคลิปนี้นะครับ มาดู ขั้นตอนมันจะมีขั้นตอนง่ายๆอยู่ 4 ขั้นตอนไม่ยากครับ ขั้นตอนแรกเราต้องค้นหาตลาดก่อน วิเคราะห์ตลาดก่อน เพราะอะไรครับ เราต้องรู้ปริมาณการค้นหา ถ้าเราไม่รู้ปริมาณการค้นหาแล้ว เราทำสมุดอะไรออกไปก็ขายไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีคนค้นหา ดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่ามีคนซื้อจริง ๆ เหมือนภาพดอกไม้ที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นว่าสมุดที่ทำมาแล้ว 5 ปี จนถึงปัจจุบันก็ยังมีการซื้ออยู่ ดังนั้นแสดงว่ามันนิยมตลอดกาลครับ คนซื้อตลอด ส่วนเครื่องมือที่เราจะใช้ เราจะใช้เครื่องมืออย่าง AI โดยที่เราไม่ต้องวาดเอง พิมพ์แค่คำสั่งลงไป AI จะสร้างรูปภาพออกมาให้กับเรา ซึ่งยุคนี้มีหลาย AI มาก ๆ เลย พอเราได้รูปภาพมาแล้วเราก็นำไปจัดเรียง พอจัดเรียงเสร็จแล้วเราก็นำไปอัปโหลดก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการครับ แล้วเราก็รอรับรายได้เป็นเงินดอลลาร์ได้เลยครับ ทีนี้ AI ที่จะใช้มันมีหลายตัว แต่ตัวที่แนะนำสำหรับมือใหม่ จะมีอยู่ 1 ตัวก็คือ Leonardo ซึ่งมีเครดิตให้เราใช้ฟรี 150 ทุกวัน เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นทดลองฝึก เพราะว่ามือใหม่จะต้องฝึก แต่ไม่อยากจะเสียเงินในการฝึก เราก็ต้องทดลองให้ชัวร์ก่อน ใส่คำสั่ง prompt แล้วต้องได้รูปที่เราต้องการจริง ๆ ก่อนนั่นแหละครับ ถึงเราจะค่อยจ่ายค่าบริการรายเดือนเพื่อสร้างภาพให้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างสรรค์ขึ้นมา สร้างภาพได้สวยๆ แปลกๆ ก็จะเป็น Midjourney เริ่มต้นจะอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ต่อเดือน ก็ราวๆ 300 กว่าบาท แต่ถ้าสร้างมากขึ้นมันก็อาจจะมีราคาหลักพัน หรือมากกว่าหลักพันขึ้นไปอีก ก็จะสร้างรูปภาพได้แบบเยอะมากๆสำหรับคนที่มีเวลามากๆ ต้องการ speed ในการสร้างรูปภาพต่อวันจำนวนมาก ก็จะต้องใช้แผนที่สูงมากขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการใช้งานของเราด้วยครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องใช้ AI ที่อนุญาตให้เรานำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ และต้องรู้ด้วยว่าเราไม่ควรสร้างรูปภาพแบบไหนซึ่งผมเคยมีคลิปพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้แล้วว่าใช้ AI สร้างรูปภาพแบบไหนไม่ได้บ้าง ก็ลองไปตามดูได้ทำให้เราประหยัดเวลาทำให้เราสร้างสรรค์ผลงานได้ไม่จำกัดโดยที่ไม่ต้องวาดรูปภาพเอง ไม่ต้องมีทักษะ ก็สามารถทำรูปภาพมาลงขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับเราได้ครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะแถมให้ 1 เรื่อง จะพูดถึงเรื่องกลุ่มเป้าหมายแล้วกัน จะมีกลุ่มเป้าหมาย 1 กลุ่มที่ฮิตและนิยมมากๆ ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ แต่ว่ากลุ่มผู้สูงอายุเขาจะมีปัญหาอยู่ 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรก สายตาไม่สามารถมองจุดหรือรายละเอียดเล็ก ๆ ได้ นี่คือข้อแรก ข้อที่ 2 ปัญหาการควบคุมกล้ามเนื้อลำบากครับ ระบายช่องเล็กๆ ไม่ได้ และวิธีการของเราคืออะไร วิธีการของเราคือ เราจำเป็นต้องสร้างภาพที่มีเส้นที่หนา มองเห็นชัดเจน และเรียบง่าย สวย สมจริง ไม่รกตา ผลลัพธ์ก็คือจะสร้างความผ่อนคลาย ไม่ใช่ระบายแล้วเครียดนะครับ นี่คือกลุ่มเป้าหมายที่เราจะพูดถึงในตอนนี้ที่เขาจะได้ระบายภาพที่เป็นดอกไม้จริง และคนที่จะซื้อให้กลุ่มนี้คือใครครับ ลูกสังเกตเห็นว่าถ้าเราไปดูรีวิวเราจะเจอรีวิวแนวแม่ชอบมาก เพราะว่าลายเส้นไม่ละเอียดเกินไป อะไรแบบนี้คือลูกซื้อให้เป็นของขวัญซึ่งคนสูงอายุชอบภาพแนวดอกไม้อยู่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งแล้วกันให้เห็นภาพชัดๆเลยยกตัวอย่างเช่นถ้าผู้สูงอายุระบายสีใช่ไหมครับระบายไประบายมา ขี้เกียจแล้วทำไมมันไม่สวยเลยมันอันนี้สีเขียวอะไรเงี้ยขี้เกียจแล้วครับระบายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นที่หนาดูเหมือนระบายง่าย ผู้สูงอายุเขาก็จะลงสีได้ง่ายขึ้นสบายตานี่ครับเขาอาจจะมองไม่เห็นตรงจุดเล็กจุดน้อยหรอกแต่เขาสามารถแบบระบายเพื่อความผ่อนคลายได้แบบนี้อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับอารมณ์มันจะต่างกันนี่คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างรูปภาพที่ลายเส้นมันเล็กเกินไปมันรกตาจนเกินไปมันดำจนเกินไปแนะนำให้ลบทิ้งไปได้เลยครับเพราะว่ายุคนี้ 2026 จะขายยากครับใครทำภาพแบบแต่ถ้าเกิดว่าทำภาพที่ดูง่ายสบายตาแบบนี้ยุคนี้จะขายได้ทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะสร้างรูปภาพดอกไม้เราจะใช้เครื่องมืออย่าง AI ในการสร้างรูปภาพอย่างเช่น Leonardo เห็นไหมครับถ้าเราเข้ามาในเว็บไซต์อย่าง Leonardo เข้ามาที่เมนูสร้างรูปภาพตรงนี้แหละครับที่เราจะใส่ prompt ซึ่ง prompt เราสามารถคิดเอาเองก็ได้หรือใช้ AI ChatGPT Gemini ช่วยเขียน prompt สำหรับสร้างรูปภาพสวยๆออกมาให้กับเราเดี๋ยวผมจะลองใส่ข้อความลงไปง่ายๆแบบนี้นะครับให้ทุกคนดูว่ามันสามารถสร้างรูปภาพออกมาได้ง่ายมากๆโดยที่เราไม่ต้องวาดรูปภาพเองเราสามารถเลือกโมเดลตามความชอบของเราได้อย่างเช่น GPT Image แบบนี้แล้วเราก็กด Generate ลงไปจากนั้นก็รอสักครู่ AI เขาก็จะโหลดเพื่อสร้างรูปภาพให้กับเรา แล้วเราก็จะได้รูปภาพออกมาแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับว่าเราไม่ต้องวาดรูปภาพเองเราก็สามารถดาวน์โหลดรูปภาพตัวนี้เก็บไว้เพื่อไปใช้งานได้เราจะสร้างไปเรื่อยๆตามจำนวนที่เราต้องการเลย40ภาพ50ภาพก็แล้วแต่เราเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราจะนำมาจัดเรียงถ้าโปรแกรมที่เราใช้ง่ายๆก็โปรแกรมอย่าง Canva เราจะมาสร้างหน้ากระดาษตามไซส์ที่เราจะสร้างยกตัวอย่างเช่น 8.5 x 8.5 นิ้วจากนั้นเราก็จะลากรูปภาพที่เราสร้างจาก AI มาใส่ลากเข้ามาแบบนี้แล้วก็นำมาจัดเรียงตัวนี้เป็นวิธีการแบบเบื้องต้นนะครับจริงๆมันจะมีวิธีการที่เราสามารถรวบรวมรูปภาพทุกภาพแล้วก็เซฟเป็น PDF ทีเดียวเลยก็ได้เป็นเครื่องมือฟรีที่คุณสามารถค้นหาบนเว็บไซต์อย่าง Google ได้คุณแค่พิมพ์คำว่ารวมรูปภาพเป็น PDF อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่วิธีการนี้ก็ง่ายเช่นเดียวกันทุกคนจะได้มองเห็นภาพด้วยนี่เราก็ลากมาเรื่อยๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมทำเอาไว้ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นเส้นที่หนาขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับเราก็จัดเรียงไปเรื่อยๆให้ครบตามจำนวนที่เราต้องการซึ่งไฟล์ที่เราจะเซฟก็จะเป็นรูปแบบ PDF เราสามารถกดดาวน์โหลดมุมขวา แล้วก็เลือกเป็น PDF แบบ Print ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดไป เราจะเอาไฟล์ PDF นี่แหละครับไปอัปโหลดในแพลตฟอร์มทั้ง 2 แพลตฟอร์ม อีกหนึ่งไฟล์ก็จะเป็นหน้าปกนะครับ เราจะออกแบบปกด้านหน้าปกด้านหลัง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำเอาไว้ให้ดูนะครับ ก็จะมีเป็นดอกไม้เหมือนกันนะนี่แบบง่ายๆนะ ปกด้านหน้าปกด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็น template ที่ทำเอาไว้ใช้นะครับ อย่างเช่นผมจะใส่ตัวอย่างปกด้านหลังอ่ะผมก็สามารถลากเข้ามาใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นสีภาพ ก็เป็นสมุดไซส์ 8.5 คูณ 8.5 นิ้ว ก็ถือว่าเป็นไอเดียให้นะครับ ก็ลองนำไอเดียตรงนี้ไปลองสร้างสมุดของตัวเองดูได้เลยนะครับ หน้าปกของเราเราจะเซฟออกมาเป็น PDF เช่นเดียวกัน แต่การที่จะไปอัปโหลดบนแพลตฟอร์มเราจะเซฟเป็น CMYK นะครับ มันจะได้สีที่คมชัดมากกว่าเป็นเรื่องแถมอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับ เซฟไฟล์หน้าปกก็ให้เซฟเป็น CMYK เพราะว่าการพิมพ์กับเครื่องต้องใช้ PDF คุณภาพสูง สีจะได้ตรงกับที่เราออกแบบมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อหาด้านในเราก็เซฟเป็นปกติก็ได้นะครับ เพราะว่าลายเส้นสีขาวดำก็จะไม่มีผลอะไรมากนะครับ ทีนี้มีบางคนกังวลเรื่องของการอัปโหลด จริงๆ การอัปโหลดไปขายบนเว็บไซต์ต่างประเทศไม่ยากเลยนะครับ แค่เรารู้ขั้นตอนที่ถูกต้องอัปโหลดง่ายมาก แค่เอาไฟล์ไปอัปโหลด กรอกรายละเอียดของสมุดตั้งราคา ขั้นตอนมันมีเท่านี้นะครับ รายละเอียดของสมุดของเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราใช้ไซส์อะไรบ้างนะครับกรอกข้อมูลแล้วก็อัปโหลดไฟล์เท่านั้นเอง แล้วก็ตั้งราคาได้เลย อย่างเช่นเราจะ 9.99 เราก็จะรู้ว่าเราได้กำไรเล่มละ 3.1 ดอลลาร์ มีบางคนนะครับที่บอกว่าอัปโหลดบนแพลตฟอร์มต่างประเทศเนี่ยยาก อัปโหลดไม่ผ่าน อัปโหลดไม่ผ่านสรุปได้อย่างเดียวเลยว่าคุณผิดตั้งแต่ต้น ผิดตั้งแต่การตั้งค่าไซส์ผิด หรือผิดกระบวนการอะไรบางอย่างที่คุณไม่ได้ศึกษามันอย่างถูกต้องถูกขั้นตอน เพราะฉะนั้นการทำไฟล์มาแล้วอัปโหลดมันก็จะผ่านเลยไม่ยาก เราก็สามารถกดเผยแพร่ได้เลย ขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับผมผมคิดว่าคือขั้นตอนที่ศึกษาการทำผลงานออกมาให้มันตรงต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมายนี่แหละครับ คุณจะต้องดูเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องของการอัปโหลดมันง่ายมาก ง่ายที่สุดแล้ว อีกหนึ่งแพลตฟอร์มก็เหมือน Etsy ก็เหมือนกันอัปโหลดไม่ยาก เราก็จะทำหน้าปกเอาไว้นำมาลากใส่เลย นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของผมเฉยๆนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็เอา PDF มาอัปโหลดเลย ซึ่งลูกค้าซื้อลูกค้าก็จะดาวน์โหลดไฟล์นี้ไปพิมพ์เองได้เลยนะครับ ไม่ยากเลยกรอกรายละเอียดของเรา แล้วก็ตั้งราคาว่าเราจะขายไฟล์ดิจิตอลกี่ดอลลาร์ ใส่หมวดหมู่ให้ถูกต้องกรอก keyword แล้วกดเผยแพร่นะครับ ขั้นตอนมันจะมีเท่านี้เลย มันจะไม่ยากนะครับการอัปโหลด ใครที่บอกว่าอัปโหลดยากก็คืออาจจะยังไม่ได้ศึกษาขั้นตอนมันจริงๆ หรืออาจจะยังไม่เคยลงมือทำแบบจริงจัง อย่างบนเว็บไซต์อย่าง Etsy ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ลูกค้าซื้อง่าย แต่ก็จะมีค่าธรรมเนียมในการเปิดร้าน มีค่าธรรมเนียมในการขาย ก็จะต้องคำนวณ ดีๆนะครับว่าควรจะตั้งราคาเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะขายแล้วหักกำไรออกมาได้พอใจกับสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่น ภาพตัวนี้ออเดอร์นี้ของผม เราก็จะเห็นว่าลูกค้าอยู่ที่ประเทศไหนเมืองไหนนะครับ ซื้อสินค้า 1 ชิ้นอยู่ที่ 8.75 สินค้าชิ้นนี้ซึ่งผมจะปิดไว้นะ ไม่ให้ดูว่าคืออะไร ถ้าเรากดดูว่าเขาหักไปเท่าไหร่ เราก็สามารถกดดูตรงนี้ได้ ก็จะเห็นว่าราคาที่ผมตั้ง 8 เหรียญกว่า ผมจะได้จริง ๆ อยู่ที่ 7.35 เพราะเขาจะมีหักพวกค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้ว่าเขาหักไปเท่าไหร่ หรือถ้าเป็น rate ที่ซื้อง่ายขายคล่อง ก็จะเป็นตัวนี้ 1 item ของผมก็ 4.94 ดอลลาร์ นี่ก็จะเป็นที่อยู่ของลูกค้า หักมาแล้วก็จะเหลือ 3.76 ดอลลาร์ ส่วนใหญ่ผมจะขายสินค้าที่เป็นราคาถูกน้อยมากนะครับ ผมจะขายให้ได้ราคา 9 เหรียญ 10 เหรียญ หรือไม่ก็ 8 เหรียญ แต่ถ้าถูกของผมก็จะมี 1 เหรียญ 2 เหรียญ แต่ทุกวันนี้ก็เริ่มเอาพวกสินค้าราคาถูกออกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 10 เหรียญกว่านะครับ หักแล้วก็จะเหลือ 8.55 คิดง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราได้กำไรต่อออเดอร์วันละ 1 ออเดอร์เหรียญก็ 300 เดือน 1 ก็ 9,000 นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการหารายได้ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นไอเดียให้ทุกคนไปลองศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับ สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้เลย แต่ถ้าใครไม่อยากลองผิดลองถูกอยากจะได้ขั้นตอนที่ผมได้รวบรวมเอาไว้ให้ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่จำเป็นต้องวาดรูปภาพเองนะครับ จะสอนสร้างภาพ สร้าง prompt mindset คิดไอเดียทุกอย่างตั้งแต่ศูนย์จนถึงขั้นมือโปร คือให้ความรู้ทุกอย่างอยู่ในคอร์สนี้ทั้งหมดครับ ทั้งเรื่องของการออกแบบหน้าปก การทำภาพ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานอะไรเลยนะครับ เรียนได้ มีแค่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad สามารถใช้ได้ มือถือไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าจอเล็กทำงานลำบาก เรียนบนเว็บไซต์นะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาประมาณ 7 ชั่วโมง ในการปูพื้นฐานทุกอย่าง นี่ก็จะเป็นหน้าตาในคอร์สเรียนนะครับ จะมีหมวดหมู่ให้เลือกเรียนไปเรื่อยๆ ทางด้านซ้าย แล้วก็ผมก็จะบรรยายตั้งแต่เริ่มต้นเลย ปูพื้นฐาน mindset ตั้งแต่คนไม่รู้อะไรเลย จนมีผลงานเป็นของตัวเอง แล้วก็สมัครแพลตฟอร์ม สมัครบัญชีรับเงินต่างประเทศ แล้วก็ลงขายนะครับ อายุก็ 18 ปีขึ้นไปก็สามารถลงขายได้ สอนกระบวนการคิดวิธีการคิดและสร้างภาพด้วย AI ที่สามารถเอาชนะตลาดได้ เป็นไอเดียที่ผมได้ทดสอบแล้วว่ามีคนชอบแนวนี้จริงๆนะครับ พาทำทุกขั้นตอนทุกอย่างนะครับ ถ่ายทอดเอาไว้ในนี้เลย ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาในไลน์ของผมได้นะครับ หรือว่าจะไปที่เว็บไซต์ของผมเพื่ออ่านรายละเอียดต่างๆนะครับ www.fgacademyplus.com ตามลิงก์นี้ หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ ถ้าอ่านแล้วรู้สึกตอบโจทย์ ต่อความต้องการเรียนรู้ของตัวเองก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้ ส่วนใครที่จะศึกษาด้วยตัวเองก็สามารถศึกษาได้ มีคลิปวิดีโอที่ผมทำเอาไว้ในการสอนใช้ AI สร้างรูปภาพหลายตัวด้วยกัน ไปดูคลิปยาวในช่องนะครับ หรือว่าจะเป็นความรู้ต่างๆที่ได้แชร์เอาไว้ คุณสามารถรวบรวมความรู้ และลงมือทำด้วยตัวคุณเองได้ การเริ่มต้นสำคัญที่สุด และที่สำคัญทำแล้วก็ต้องทำสม่ำเสมอทำต่อเนื่องทำจริงจังทำจริงๆนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้เป็นไอเดียว่าภาพระบายสีที่เป็นดอกไม้แบบนี้มันนิยมตลอดกาลตลอดทั้งปี เล่มที่พาไปดู 5 ปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังขายได้อยู่ กลายเป็นการสร้างสินค้าครั้งเดียวขายได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไอเดียเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเจอกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะนำไอเดียมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ